ครับ สวัสดีครับ พบกันต่อกับน้องเซนนะ วันนี้จะมา ดูในเรื่องของแถบ เครื่องมือในการใช้โปรแกรม Google SketchUp เบื้องต้นนะครับ จากคลิปที่แล้วเราได้ดูไปแล้วการ สร้างเทมเพลตนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเครื่องมือที่ใช้นะครับ ครับเมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้วจะปรากฏแถบเครื่องมือชุด Getting Start นะครับ เป็นเครื่องมือเริ่มต้นของโปรแกรม Google SketchUp นะครับ มันจะไม่มีในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใส่มาแล้วนะครับ ดังนั้น เรา สามารถเรียก ใช้ แถบเครื่องมือนี้ได้โดยไปที่เมนู View นะครับ ก็ Toolbar นะครับ เลือกเครื่องมือที่เราต้องการเอามาไว้ในส่วนของหน้าจอที่เราจะมาสร้างงานนะครับ ทีนี้ผม ใครที่อยากได้เหมือนของผมก็กดติ๊กตามที่ผมได้ติ๊กนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือทั้งหมดที่ จำเป็นในการใช้ งานโปรแกรม Google SketchUp เบื้องต้นนะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ในส่วนของเครื่องมือ นะครับ เครื่องมือในการ ใช้ งานโปรแกรม Google SketchUp เบื้องต้นนะครับ ในส่วนที่ 1 เลยนะครับ ที่จำเป็นเนี่ยครับ เป็นตัว Select นะครับ ใช้ในการ คลุมครอบนะครับ หรือใช้ในการเลือก ชี้เลือกเครื่องมือต่างๆใน เมนูบาร์นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว Eraser นะครับ ใช้ในการลบวัตถุนะครับ เหมือนกับยางลบในโปรแกรม Paint นะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นตัว Line นะครับ ใช้ในการ วาดเส้นนะครับ โยงเส้น นะครับ ตามอิสระเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้น วาด ตัวหนึ่งวาดอิสระเหมือนกันนะครับ ใช้ลายนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว วาดเส้นโค้งนะครับ จะวาดในแนว นอน ตามที่เราต้องการเลยนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ ทีนี้ การเลื่อน มองในด้านต่างๆนี้นะครับ เราใช้ลูกกลิ้งหมุนเมาส์นะครับ กดค้างลงไปแล้วก็หมุนเมาส์นะครับ เพื่อในการ ดูรอบๆวัตถุที่เราสร้างขึ้นนะครับ ครับตัวต่อมาเป็นตัว อันนี้ก็จะสามารถวาดได้ หลายองศานะครับว่าจะต้องการ ขนาดไหนขนาดไหน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว วาด พื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ก็ตัวต่อมา ตัวนี้ใช้บ่อยเลยตัว push pull นะครับใช้ในการ ดึงลากวัตถุของเราให้เป็น จากที่เป็น2มิติแบนๆอยู่นะครับให้เป็น3มิติขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว offset นะครับใช้ในการ สร้างสี่เหลี่ยม จากสร้างพื้นที่จากของเดิมนะครับว่าเราต้องการขนาดเล็กลงหรือว่า ขนาดเพิ่มขึ้นได้ตามต้องการนะครับ โดยเลื่อนเมาส์ ขึ้นลงนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัว move นะครับใช้ในการ ดึงวัตถุของเรานะครับ ดึง บิดนะครับ หรือถ้าเราจะใช้ในการเลื่อนวัตถุของเรานะครับให้ใช้ตัว select นี้นะครับครอบทั้งหมดนะครับจากนั้นก็ใช้เครื่องมือ move นี้นะครับในการ เคลื่อนย้าย นะครับตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับ ครับตัวต่อมาเป็นตัว rotate นะครับใช้ในการหมุนวัตถุของเรานะครับ หมายว่าเราสร้างขึ้นมาแล้วจะเอียงนิดนึงเราก็สามารถ หมุน ปรับองศาตามที่เราต้องการได้นะครับ360 องศาเลย ครับ ตัวต่อมาเป็นตัว scale นะครับ เหมือนกับว่าเราสร้างขึ้นมาแล้วนี่นะครับ วัตถุของเรายังดูใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปนะครับเราก็สามารถกดที่ scale นะครับ งั้นก็ย่อขยาย ได้ตามที่เราต้องการเช่นเดียวกันนะครับ จะให้มันหนาจะให้มันสูงก็เลือกตาม จุด ที่สเกลได้ ให้มานะครับ ดึงข้างก็จะออกข้าง ข้างบนก็จะยาวดึงหนาก็จะหนานะครับ ครับในส่วน เครื่องมือ เบื้องต้นที่จำเป็นในการ สร้าง ชิ้นงานของเรานะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หลักๆเลยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็ ขอจบการ สอนในส่วนของเครื่องมือ ของโปรแกรม Google SketchUp ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรามาดูคลิปหน้านะครับ เราจะมาสร้าง งานชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ